สวัสดีค่ะ สนใจแถวนี้มาก พี่รู้สึกว่าสรุปนี่ขายกาแฟหรือค็อกเทล
เป็นกาแฟครับ อันนี้จะเป็นเมนูที่แบบที่เห็นแบบมีพวกนั้นเสริมด้วยก็
อันนี้เป็นหินลาด
เป็นน้ำผึ้งโพรงครับสองสองปีถึงจะได้ใช่ครับ
ต้องแบบเดือนอะไรอย่างงี้ป่ะ น้ำผึ้งเดือนหกอะไรเงี้ยฝนก็ตกพำพำ <laughs> ร้านเนี้ยค่ะ
ใช่ ทำทำ
อันนี้อะไร
อันนี้เป็น homemade syrup หมดเลย
เนี่ยแหละที่น่าสนใจเพราะว่าที่เนี่ยทำไซรัปเอง อันนี้คือทำกาแฟมากี่ปีแล้วคะ
แปดปีแล้วครับ
แปดปี แล้วเราเริ่มมาแบบทำอะไรพวกนี้ของเราเองได้ไงอะคะ
ก็เริ่มแบบเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆอ่ะแล้วก็แบบ มีรุ่นพี่ชวนไป แบบสนใจเราก็ไปทำอีกร้านหนึ่งแล้วตอนนั้นมันเป็นร้านกาแฟแบบพวก
ค่ะ
specialty อ่ะ
อืมอ่า
เราก็ได้ศึกษาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยจนแบบวันหนึ่งแบบเอ้ยอยากออกมาทำเองละอะไรเงี้ยก็เลยแบบชวนพี่ฟอยทำด้วยกัน
อ่า อ่า แล้วใครเป็นคนตั้งชื่อร้านว่าแบบ SELF
ผมกับพี่ฟอย
เดี๋ยวเราจะสั่งกาแฟแต่ว่าคือมันเป็นอย่างหนึ่งที่พี่ไม่เคยทำอ่ะพี่เป็นคนชอบทำงานฝีมืออะไรเงี้ยแล้วพี่ก็รู้สึกว่าอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแบบ งาน craft ก็เลยนึกว่าจะสั่ง signature ของที่ร้านแล้วก็ขอทำเอง
ได้เลย
เออเพราะว่าไม่ต้องห่วงนะเพราะบอกสูตรพี่ไปพี่ก็ลืมหมดอ่ะเออพี่ก็วางทิ้งไว้ตรงเนี้ย
ผมเปลี่ยนทุกเดือนอยู่แล้ว
<laughs> แล้วทำไมเราไม่ชงให้เขากินใสๆเลยทำไมเราต้องทำให้ขุ่นๆก่อนแล้วค่อยเป็นใส
คือใสๆมันมันไม่มันไม่มีตัวแก๊ส เอ็น โอ ครับเวลากินมันจะไม่ฟุ้งในปากอะมันไม่มี
ๆอ๋อ
mouth feel ใส่น้ำแข็งก่อนครับอย่างแรก
ใส่น้ำแข็ง
ใส่ไอตัวไซรัปเอสวันครับหกสิบ
ค่ะเข้าไป
หกสิบกรัมครับ คราวนี้ก็บีบอันเนี้ยบีบไอตัวกาแฟในโตะอะ
ค่ะตัวเองใส่กาแฟเข้าไปแล้วใช่ไหม
ลง ใส่ไปแล้วบีบ
อืม
บีบลงไปให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบครับ
อุ๊ยกลัว
เหมือนเราบีบวิปครีมแหละแต่ค่อยๆก่อน
อ๋อโอเคโอเค
อะไร แต่ถ้าแรงมันจะแบบ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ
ใช่
เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว signature
เอส วัน อันนี้เป็นแบบว่าประจำ season นี้ signature ของร้าน SELF นะคะ
มันจะมี feeling คล้ายคาปูชานิดนึงอะ
โอ้ยอร่อยมากอะเหมือนไม่ไม่ใช่กาแฟเลยอะเหมือนกินเป็นแบบน้ำผลไม้ผสมกาแฟอะไรเงี้ยนี่แปลกใหม่มากสำหรับสำหรับคนที่ไม่ค่อยกินกาแฟ
ไปไม่เป็นเลย ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณครับ
ที่อนุญาตให้ทำนะคะ ก็ อร่อยมาก ทีมงานมือสั่นเลย ถ้าอร่อยห้ามชมตินนะต้องชมพี่ ก็ตอนนี้นะคะมาถึงอีกที่หนึ่งแล้ว ซึ่งที่นี่น่าสนใจมากเหมือนเป็นศูนย์รวมงานคราฟต์ของเชียงใหม่อะค่ะ ชื่อว่า Weave Artisan Society และใครที่ชอบงานคราฟต์เข้าไปดูกันว่า ชาวเชียงใหม่เขามีของแบบคราฟต์อะไรใหม่ๆ มาให้เราได้ชมกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เขาก็จะมีกระถางแบบว่าเป็นคอนกรีตหน้าตาแปลกๆนะคะ แล้วก็แน่นอนต้นนนต้นไม้นี่เรา อุ๊ย เอาอยู่นี่เหรอ
ฉันนั่งทำงานอยู่
มานานยังมากี่วัน
มานั่งเขียนงานได้ครึ่งชั่วโมงนี่มากินเอสเปรสโซ่เออ
เขียนงานแบบแต่งเพลงเงี้ยเหรอ
ก็เขียนไปเรื่อยๆเพอเจอ
มาที่นี่บ่อยไหม
นี่ครั้งแรก
เอาเหรอ
ใช่
กำลัง in trend ใช่ปะ
สัปดาห์สัปดาห์นี้ของฉันคืออยู่เชียงใหม่เจ็ดวัน แล้วฉันก็ไป explore คาเฟ่ต่างๆ เออ
เอ่อ
เพราะว่าอาจจะเปิด ฝากด้วยนะคะ
<laughs> อยากจะเปิดร้านอะไรร้าน
มาดู inspiration อยากเป็นคาเฟ่กึ่งสตูดิโอฟุ้งไปก่อนฟุ้งไปเรื่อยๆเฮ้ยนี่สามเบรกเราไม่เอาอะไรเนี่ย
เออก็ดีนะ <laughs>
Nature ก็จะมีแบบเมนูต่างๆ เช่น
วิ
Dirty ก็อร่อยนะคะ
เขามีเมนู dirty ด้วย เขารู้ได้ไงว่าเรา dirty Cloud Latte
คาลาเต้จะเป็นลาเต้เย็นข้างล่างค่ะ top ด้วยไอศครีมข้างบนโรยด้วยถั่วกับช็อกโก้แลตสไลด์ค่ะ
โอ โอ้โห แล้ว dirty เนี่ยคะ
อันนี้จะเป็น Dirty จะเป็นนมคล้ายๆกับลาเต้ค่ะ แต่ว่า texture นมจะแน่นกว่า แต่ไม่ใช้น้ำแข็งเลย ใช้ base นมที่เย็นแช่กับแก้ว
โหยเลือกไม่ถูกเลยอะ โห หน้าตาน่ารักทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่เขาแนะนำค่ะ ชื่อว่า Dirty เดี๋ยวน้องทำท่าเอาใหม่ Dirty <laughs> อันนี้คือ Cloud Latte นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ามีไอศครีมเอ่อกะทิอยู่ข้างบน แล้วก็มีแบบเหมือนเป็นช็อกโกแลต แล้วก็เอ่อเหมือนเป็นถั่วๆนิดนึง แต่ว่าข้างล่างอะเป็นลาเต้นะคะ อืม คือลาเต้ก็จะเป็นลาเต้ที่มีความขมไม่มากเท่าไหร่อะไรเงี้ย พอมันเจอไอติมที่เป็นกะทิแบบหวานๆเข้าไปก็จะเจอกันพอดี ขออนุญาตชิม นี่ไง Dirty ไหมอืม อร่อยอ่ะ เขาบอกมันเป็นลาเต้ที่ไม่ใส่น้ำแข็งด้วย เพราะฉะนั้นคือแบบมาแบบเข้มข้นเลย ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบการกินขนมกินกาแฟอร่อยๆ แล้วก็ชอบถ่ายรูปนะคะ ที่นี่เขามีหลายมุมมากให้ถ่ายรูปทั้งแบบตึกที่ดูใหม่ๆ แล้วก็ตึกที่ดูเก่าๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลุลาจะไปนั่งเท่ๆชิคๆคูลๆถ่ายรูปดูบ้าง เพราะว่าธรรมดาไม่ค่อยมีโอกาสได้ถ่ายรูปนะคะ วันนี้มีน้องเอาฟิล์มมาทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ ม้วน เดี๋ยวเราจะไปไล่ถ่ายครบทุกมุมเลยค่ะก็เข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะ บรรยากาศก็แตกต่างกับข้างนอกสิ้นเชิง เดี๋ยวเราทักทายเจ้าของร้านนิดนึง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
คุณอะไรเอ่ย
โจ้ครับชื่อโจ้ครับครับ
คุณโจ มีอะไรแบบเมนูพิเศษแนะนำบ้างไหมคะ
เมนูพิเศษเอ่อเราจะเปลี่ยนไปค่อนข้างจะบ่อยถ้าอย่างเดือนเนี้ยอ่ะตอนรับนี้ก็จะเป็นชื่อ
อ่า
Black Sea เลยครับทะเลสีดำ <laughs> ใช่ครับ
<laughs>
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็ช้า โอ้จริงๆเราเอาเพลงเรามาทำเมนูนี่ก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะ เป็นเมนูที่ชื่อว่าเอ่อเรื่องที่ขอ คือขออะไรต้องทำ <laughs> อะค่ะ
ใช่
ขอลอง Black Sea ค่ะ
ได้ครับผม
หลักๆแล้วก็คือจะมีความคล้ายๆลาเต้ก็คือข้างล่างมันจะเป็นนมแบบว่าเอ่อมีรสมะพร้าวมะพร้าวอ่อนๆนะคะ แล้วก็ข้างบนเป็นกาแฟ
ใช่ครับ
ชอบค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นกาแฟแบบเข้มข้นมากๆแบบกาแฟดำอะไรเงี้ยเรากินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
ก็ใครที่ชื่นชอบการแบบนั่งชิลๆในสถานที่ใหม่ๆ บรรยากาศแบบเปลี่ยนๆซึ่งจริงๆข้างในเขาจะมีความคูลอ่ะมีความเท่ด้านหน้าต้นไม้หรือว่าที่เป็นพวกกระจกต่างๆ ก็มีความเท่ใครที่ชอบถ่ายรูป ชอบกินกาแฟชอบกินขนมชอบกินอาหารอร่อยๆแวะมาได้เลยนะคะที่ร้าน PAUSE ค่ะ นี่ แว่นน่ารักไหมคะ <laughs> หน้าตาไม่สวยเอาพับดีไว้ก่อนนะคะ มีหนึ่งร้านอยากแนะนำ อันนี้เป็นส่วนตัวเพราะว่าเป็นลูกค้าประจำที่นี่อยู่แล้วนะคะ ร้านนี้อาหารอร่อย เครื่องดื่มอร่อย ขนมอร่อย บรรยากาศดี แล้วก็มีอย่างอื่นช้อปปิ้งด้วย อย่างเช่นของแต่งบ้าน มีแกลเลอรี่ด้วยนะคะสำหรับคนชอบงานศิลปะ ไปดูกันค่ะ สังเกตว่าจะดอกไม้เยอะมากแบบร้านนี้เขาจะชอบเอาดอกไม้สดมาตกแต่งร้าน เพราะว่าร้านเขาอยู่ใกล้ๆกับตลาดวโรรส ซึ่งขายดอกไม้สดของเชียงใหม่อยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นข้อดีของ location ของเขา เพราะที่นี่ก็จะมีเซรามิกที่เป็นของเขาเรียกว่าอะไรท้องถิ่นน่ะ เป็นแบบศิลปินเชียงใหม่อะไรเงี้ยมาขายเยอะ แล้วก็จะมีความแบบว่า modern นิดนึงนะคะอ่ะแล้วเนี่ยแบบพวกเซรามิกเขาก็เป็นเซรามิกที่มาจากทางเนี่ยเชียงใหม่ทางเหนืออะไรเงี้ยราคาแบบไม่แพงมากแล้วก็คนที่ชอบแบบขาวๆนี่ไงเอาไป paint สีน้ำไง อันนี้ก็จะเป็นโซนช่วงร้านอาหารนะคะ ที่แรกสุดเนี่ยมันจะมีแค่ตรงนี้ แล้วเมื่อกี้ที่เราไปเดินมาก่อนหน้านี้คือเป็นโซนใหม่เนี่ยก็จะมีโต๊ะข้างนอกข้างในเป็นบ้านเก่านะคะ แล้วเขาเอามาทำให้มันเป็นแบบร้านอาหารแบบเหมือน feel แบบ homey นิดนึงเหมือนอยู่บ้านกินข้าวกับเพื่อนอะไรเงี้ยมาถึงที่นี่ต้องทานอาหารค่ะ เพราะว่าอาหารที่นี่อร่อยมาก แล้วก็ที่หนึ่งใหญ่มาก คือกินคนเดียวไม่หมดอะถ้าเราเป็นแบบสเกลคนไทยเราต้องแบ่งกับเพื่อนกินน่ะ แต่ว่าเครื่องดื่มหรือว่าขนมเค้กอร่อยทุกอย่าง ตอนนี้เริ่มรู้สึกหิวละ เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันดีกว่าค่ะ